เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม เช้านี้ที่บ้านสวนนะครับ โอ้ มืดมาแปดด้านเลยนะครับผม มืดมาหมด โอ้ ไปอย่างไวเลย ก้อนเมฆลอยเร็วๆ เลย เอาหญ้าใบข้าวนะครับผม ตรงนี้ยาวแล้ว ใบข้าว โอ้โห เนเปียสูงแล้ว ลมพัดพลิ้วพลิ้วเลยนู่น โอ้ ลมยังไงไปทางนี้ เมฆไปอย่างไวเลยนะครับผม มาตัดเอาเหรอ เคี่ยวตัดเอาแหละ เครื่องตัดจะได้ไวนะครับผม ลุยเลยนะครับ มาถึงแล้ว ตัดไปเก็บไปนะครับ ใบข้าว วันนี้กินใบข้าวด้วยเลย ได้กินอ่อนๆ บ้างเถอะ <laughs> นี่อ่อนๆ นี่ นี่อ่อนนี่ขึ้นไวด้วย ตัดลงนี่ไปแล้วสูง ตรงนี้สูงไปนู่น ทะลุไปนู่นเลย ใกล้จะหมดฝนแล้ว เปิดข้างๆ ไปก่อน เปิดด้านข้างไปก่อนนะครับ เอาต้นอ้อยไปด้วยพวกต้นอ้อย จะได้เกิดพร้อมกัน โอ้ เม็ดฝนมาแล้วนะครับผม ตัดอ้อยไปด้วยนะครับ จะได้ขึ้นพร้อมกัน อ้อย เอาไงดีแปลงหญ้า เดี๋ยวเอาตรงนู้นก่อนบน แล้วค่อยเข้ามานี่ นู่นเนเปียตรงนู้นยาวแล้ว ยาวแล้ว แต่ว่ายังไม่พอกินนะครับผม มันยังไม่ใบร่วง ใบเหลืองใบแดงนะครับ โอ้ ต้นมะกอกน้ำ กอกน้ำก็มี อันนี้อะไรนี่ ไอ้ผักติ้ว ไป เอาไปแค่นี้แหละ ฝนมาแล้ว ทั้งวันแล้ววันนี้ดูท่าละ
เชือกวะ
เออ หยิบเอาเชือกไปด้วยเด้อ มันเหลือกี่เส้น ส้มโอ เออ ฝรั่ง มะพร้าว คล้าย โอ้ อ่ะ สถานการณ์ไม่ดีแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นเลย ขึ้นเลย ผาดางขึ้นเลย ผาดางขึ้นไปเลย เครื่องตัดหญ้าขึ้นไปด้วย เก็บด้วย ได้อ้อยด้วยวันนี้ มืดตึ๊บ ทรหดอดทน การเดินทางกลับบ้าน นี่นะ โอ้ย นี่นะ ต้นตะขบนั่นนะ พุ่มดีเนาะ เป็นร่มดีได้นี่ พุ่ม นี่ตะขบ ตัดอ้อย ตัดอ้อย <laughs> โอ้ ทางทรหด อึบ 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 ฝนยังตกอยู่เลย เอาเพิ่มเติมสักสี่หอบนะครับผม สี่แบก เนเปียนะครับ ตุนไว้ก่อน ตุนไว้ก่อน สถานการณ์อย่างนี้ ทั้งวันเลยแน่ วันนี้ทั้งวันแน่ๆ เสาร์อาทิตย์ไม่มีปัญหา <laughs> พอจันทร์มามีปัญหาแล้ว ตกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราลุยกันก่อน วันนี้มีอ้อยเพิ่มเติมด้วยเด้อ อ้อย เรียบร้อยแล้วครับผม เนเปียก็มาแล้ว โอ้ ตกทั้งวันแน่ๆ วันนี้ เอายอดกล้วยมาอีกยอดหนึ่ง กล้วยล้ม แล้วอีกกี่วันเนาะตรงนี้ หมดตรงนี้ไปทางไหนทีนี้ มาแล้ว มาแล้ว รินทั้งวันเลย ยอดใบสดๆ แห้งหมดแล้วนี่ ตายหลายวันแล้ว ล้มหลายวันละ จึ้งเลย ไป ทิ้งเสียเลย โอ้ย ใบแห้งหมดแล้วเนาะ ยอดแห้งหมดแล้ว ไป เข้าบ้าน เปียกหมดแล้ว มาถึงแล้วก็จัดต้นกล้วยไปให้เสียงปอก เตรียมอาหารเช้าไว้ให้เลยแหละ <laughs> ยังไงก็ตกทั้งวันแน่นอน
ทั้งวัน
โอ้ ทั้งวัน ไม่แยก
ตกทั้งวันเลย ฝนตกรินๆ ตกปรอยๆ ตกทั้งวัน
อ้าว เออ รับน้ำหนักไป มัดหนึ่งอยู่ตรงนี้ มัดเดียวหรือสอง เออ เอาให้หมดเนี่ย เออ ชุด เออ ทั้งชุด เออ ไป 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 โอ้ ไปหนึ่งมัด ยังไง เฮ้ย เอาอ้อยไปด้วย ฝนก็ตกก็ต้องกิน โอ้ย พอ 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 อย่าเข้าไปลึก ด้วยนั่ง อันนั้นอยู่นู่นเลยทีนี้ ไม่ออกมาข้างนอกเลยทีนี้ โอ้ย ตกทั้งวันเลยเด้อวันนี้ เอ้า กินแค่นี้แหละ จะเหยียบทิ่มไรเด้อ บอกไว้ก่อน เอาต้นอ้อยแล้วทีนี้ แตงมาส่งนะครับผม หกล้อนี่ นี่ 500 คะแนนนะครับผม หกล้อนี่ <laughs> ฝนมันตก บ้านใกล้เรือนเคียงนะ 500 คะแนนนะครับผม มันต้องทำไงทีนี้เรา <laughs> เราต้องทำยังไงทีนี้ ดูอ่ะ ฝนทั้งวันอีกวันนี้ เปียก ลงเขาก็เปียกแล้วครับผม ไป ค่อยว่ากันต่อครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ